บันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง ผมออกเดินทางไปยังมูลอิที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา ที่ในครั้งนี้จะต้องเดินทางไปในรูปแบบของการจอยทริปท่องเที่ยว ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายและสะดวกมากที่สุดในการเดินทางไปยังจุดหมาย โดยไม่ต้องวางแผนอะไรมากนัก ผมเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพในช่วงค่ำและมีจุดหมายปลายทางที่อำเภอพบพระในจังหวัดตากในรุ่งเช้าของอีกวันด้วยรถตู้ กับการหลับไหลอย่างสบายจนเดินทางมาถึงอำเภอพบพระในเวลานี้ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ที่เราทุกคนบนรถจะต้องเตรียมตัวกินมื้อเช้าให้เรียบร้อย ก่อนที่จะต้องเดินทางไปยังจุดเปลี่ยนรถไปใช้รถกระบะโฟร์วีลเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายในวันนี้ เราเดินทางมาถึงยังหมู่บ้านวาเล่ที่เป็นจุดเปลี่ยนรถก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น กับอุณหภูมิที่กำลังเย็นสบายในฤดูหนาวของเดือนกุมภาพันธ์ มาถึงหมู่บ้านที่จะต้องขึ้นรถแล้วครับ วันนี้แบบคนเยอะมากๆ ดูเหมือนในวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวมากมายที่เตรียมเดินทางขึ้นไปยังมูเลอิกับสถานที่ที่มีชื่อเสียงทางศาสนาและธรรมชาติที่สวยงาม จึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีผู้คนมากมายต้องการที่จะเดินทางไปให้เห็นด้วยตาตนเองสักครั้ง ในรุ่งเช้ารถกระบะมากมายก็ได้เดินทางมายังจุดนัดหมายและรับสัมภาระจากคณะนักท่องเที่ยวเพื่อข้ามชายแดนไปรอยังฝั่งประเทศเมียนมา ก่อนที่ทุกคนจะต้องออกเดินเท้าไปยังจุดข้ามแดนเพื่อไปขึ้นรถกระบะที่ฝั่งเมียนมาอีกที ปกติแล้วผมเลือกที่จะออกเดินทางเพียงลำพังที่จะได้ไม่ต้องคอยทำตามแผนของใครๆ แต่นั่นก็คงอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกสถานที่ที่อยากจะไป เพราะเราต่างรู้กันดีว่าสถานการณ์ของเพื่อนบ้านไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติ การที่จำเป็นจะต้องออกเดินทางแบบกลุ่มคณะ ก็คงจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยมากที่สุดในการเดินทางไปยังดินแดนที่เราเองก็ยังไม่เข้าใจของเรื่องราว เมื่อข้ามฝั่งมาแล้วเราก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าลึกเข้าไป และได้พบกับความเป็นอยู่และทิวทัศน์ของประเทศเมียนมา ที่ความรู้สึกไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คิดเอาไว้ก่อนหน้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีสถานการณ์ที่น่าหวั่นใจ จากอุบัติเหตุที่รุนแรงของคณะนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางออกมาก่อนหน้าเราจนมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งผมไม่อาจถ่ายทำเอาไว้ด้วยเหตุผลของความมั่นคงในพื้นที่ บรรยากาศบนรถเปลี่ยนไปในทันทีจากสิ่งที่ได้พบเจอด้วยกันและคาดหวังว่าพวกเราจะเดินทางไปถึงยังจุดหมายอย่างปลอดภัยในวันนี้ หลังจากเดินทางบนถนนดำได้สักพักก็เข้าสู่ทางลูกรังที่ทำให้บรรยากาศของคนบนรถเริ่มกลับมาผ่อนคลายอีกครั้ง กับเส้นทางที่ได้รับการปรับปรุงผิวถนนที่สามารถเดินทางได้ง่ายขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาตามคำบอกกล่าวของเพื่อนในรถที่เคยมาในปีที่แล้ว แต่ก็ดูเหมือนจะยังคงต้องประคองตัวเองเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนจากเส้นทางที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ทั้งเหนื่อยและสนุกไปในเวลาเดียวกัน อากาศของฤดูหนาวก็ยังคงทำให้การอยู่ท่ามกลางแสงแดดไม่ร้อนแรงมากจนเกินไป กับเสียงการสนทนาจากคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนหน้า เป็นเสน่ห์อีกอย่างของการออกเดินทางแบบจอยทริป ที่ทำให้เราได้พบเจอผู้คนและมิตรภาพใหม่ๆจากการออกเดินทาง และในหลายๆครั้งเราก็มักจะได้เพื่อนใหม่กลับไปเป็นประจำเราอยู่บนรถโฟร์วีลกันอยู่หลายชั่วโมงจนเดินทางมาถึงจุดพักสุดท้ายเพื่อเข้าห้องน้ำและพักร่างกาย ก่อนที่จะเดินทางต่อที่ดูเหมือนว่าจุดหมายจะยังคงอยู่อีกไกลอยู่พอสมควรหนทางที่ดูยากเย็นก็คงจะมีที่ยากกว่าอยู่เสมอ นั่นก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยล้า แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆครั้งของการเดินทางที่ต้องพบเจอกับปัญหา ถึงการมุ่งหน้าต่อไปจะไม่ได้การันตีผลลัพธ์ที่ต้องการ แต่อย่างน้อยก็ยังนำพาตัวเราไปพบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆข้างหน้าอยู่เสมอมา และในตอนนี้เราก็มาถึงยังมูเรอิแล้วเราเดินทางมาถึงยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของมูลาอิที่มีความเคร่งครัดของศาสนา กับข้อปฏิบัติที่ทำให้ผู้แสวงบุญหลายคนศรัทธาสถานที่แห่งนี้ กับประวัติความเป็นมาที่มีมาอย่างยาวนานที่ผมได้มีโอกาสมาเห็นด้วยตาตัวเองอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงแล้ว พวกเราจะต้องออกเดินเท้าไปยังจุดกางเต็นท์ที่มีระยะทางไม่ถึงหนึ่งกิโลเพื่อที่จะนำสัมภาระไปเก็บให้เรียบร้อย ก่อนที่จะขอเดินขึ้นไปยังพระธาตุมูลาอิในช่วงบ่ายของวันอีกที ในช่วงวัยของตัวผมเองที่ใกล้เข้าสู่เลขสี่ก็เริ่มรู้สึกตัวว่าร่างกายกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ถดถอยลง จึงต้องตระหนักถึงเวลาในการดูแลตัวเองให้มากขึ้น ก่อนที่จะสายเกินไป จนมีผลต่อการออกเดินทางท่องเที่ยวของตัวเอง ผมเดินมาเรื่อยๆโดยไม่รีบร้อน และเก็บเกี่ยวความรู้สึกรอบด้านจากบรรยากาศที่ดีของเส้นทาง เพื่อที่จะแน่ใจว่าไม่ได้พลาดอะไรไป เพราะรู้ดีว่าโอกาสที่จะกลับมายังประเทศเมียนมาอาจจะไม่ได้เข้ามาง่ายๆแบบนี้ตลอดไป ที่องค์พระธาตุยังจุดกางเต็นท์ในเวลานี้ดูเหมือนจะมีผู้คนอยู่มากมาย ทำให้เราคงเลี่ยงไม่ได้ที่ในวันนี้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้น ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงของวัน ผมมองหาจุดกางเต็นท์ของตัวเอง ซึ่งก็มีให้เลือกอยู่หลายที่ จึงไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนัก แต่ด้วยความร้อนแรงของแสงอาทิตย์ก็อาจจะอยู่กลางแจ้งไม่ได้นาน ผมจึงตัดสินใจเลือกจุดกางเต็นท์บริเวณพระธาตุเจดีย์ในเวลานี้ ถึงแม้จะเป็นเวลาเที่ยงวัน แต่ด้วยท้องฟ้าที่เปิดกว้างจากก้อนเมฆ ก็ทำให้ทิวทัศน์รอบด้านสวยงามจากเทือกเขาที่สมบูรณ์จากธรรมชาติ จนไม่อาจละสายตาจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หลังจากกางเต็นท์และเก็บสัมภาระเรียบร้อย ผมเลือกที่จะกลับไปหาอะไรรองท้องที่ตลาด เพื่อเตรียมเดินขึ้นไปยังพระธาตุมูลอิในช่วงบ่ายของวัน ที่ตลาดเป็นจุดรวมพลของคณะนักท่องเที่ยว ที่ทีมสตาฟกำลังเตรียมทำอาหารเย็นไว้ให้กับลูกทิพย์ที่เดินทางมาด้วยกันในเวลานี้ ด้วยกฎข้อหนึ่งของมูราอิที่จะต้องไม่มีอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ ทำให้ในวันนี้อาหารทุกมื้อจะต้องเป็นมังสวิรัติทั้งหมดตลอดของช่วงเวลาที่ได้อยู่ที่นี่ ชาวท้องถิ่นที่มาค้าขายอยู่บริเวณตลาดแห่งนี้ ก็สามารถพูดภาษาไทยและเข้าใจการสื่อสารได้เป็นอย่างดี โดยที่เราสามารถใช้จ่ายเป็นสกุลเงินบาทของไทยได้ หลังจากที่ผมได้หยุดพักหลบแสงแดดของพระอาทิตย์อันร้อนแรง ก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินขึ้นไปยังจุดหมายถัดไป วัดมูราอิคือศาสนสถานเก่าแก่ของรัฐมอญในอดีต ที่มีพระเกศาของพระพุทธเจ้าประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์บนยอดเขามูราอิแห่งนี้ ซึ่งมีด้วยกันสองพระเจดีย์ต่างระดับกัน โดยข้อห้ามสำคัญที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นั่นคือห้ามผู้หญิงขึ้นไปยังพระธาตุเจดีย์ชั้นบน และจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นไปสักการะทุกครั้ง สิ่งที่ผมนึกถึงในการเดินทางมายังศาสนสถานแบบนี้ นั่นคือผู้ที่เดินทางมายังจุดนี้ และเริ่มก่อสร้างสิ่งต่างๆ จากช่วงเวลาในอดีตที่จะต้องใช้พละกำลังและความศรัทธาแห่งศาสนา เพื่อที่จะให้สถานที่ที่เคยเป็นเพียงยอดเขา กลับกลายมาเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของผู้คน ซึ่งนี่คือความน่านับถือที่ตัวผมเองมีให้กับผู้บุกเบิกทุกครั้ง ในสถานที่ต่างๆที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไป ผมเดินขึ้นมาถึงพระธาตุเจดีย์แรก ที่ตรงจุดนี้ผู้หญิงสามารถขึ้นมาสักการะได้ และหลังจากนั้นผมจึงเดินขึ้นไปยังพระธาตุเจดีย์บนยอดเขาที่อยู่ไม่ไกล กับอากาศที่เริ่มเย็นลงจากสายลมที่พัดมาปะทะร่างกายอยู่ในเวลานี้ โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยมาขอพรอะไรจากการเดินทางมายังสถานที่แบบนี้ ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อในความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เพียงแค่ไม่อยากนำสิ่งที่ตัวเองต้องการไปเป็นเรื่องของโชคชะตา ขอเพียงได้มาเห็นศิลปะของศาสนสถานที่สวยงาม และรำลึกคำสอนดีๆจากศาสนาที่เรานับถือ นั่นก็คงเพียงพอสำหรับตัวผมเอง ที่จุดปลายสุดของยอดเขาก็ยังมีจุดนั่งสมาธิของภิกษุสงฆ์และผู้แสวงบุญ ที่เป็นจุดที่ดูสงบและสวยงามมากๆอีกจุดหนึ่ง ซึ่งตัวผมเองก็ใช้เวลาอยู่บริเวณนี้นานอยู่พอสมควร เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่เต็นท์ก่อนนะครับผม หลังจากลงมาจากพระธาตุเจดีย์ผมเดินกลับไปยังจุดกางเต็นท์เพื่อพักร่างกาย และเตรียมชมพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็นวันนี้ และหลังจากนั้นจะต้องเดินกลับมายังตลาดอีกครั้ง เพื่อที่จะมากินข้าวร่วมกับคณะที่เดินทางมาด้วยกัน ซึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าการเดินขึ้นลงหลายๆครั้ง ก็ทำเอาปวดเมื่อยไม่น้อยอยู่เหมือนกัน เข้าสู่ช่วงเย็นกับอากาศที่ปลอดโปร่งและแสงอาทิตย์ที่เข้าสู่องศาที่สวยงาม ที่เริ่มทำให้ต้องหยิบกล้องออกมาถ่ายทิวทัศน์อย่างเลี่ยงไม่ได้ กับเพื่อนๆในทีมที่พาชวนกันถ่ายรูป จึงทำให้ในทริปนี้ผมได้มีรูปตัวเองอย่างใครๆเขาบ้าง ซึ่งปกติก็ต้องตั้งกล้องถ่ายตัวเองอยู่ในทุกการเดินทางคนเดียว สายลมเย็นกับทิวทัศน์ในตอนนี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราต่างต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้ได้มากที่สุด จากช่วงเวลาที่สวยงามแบบนี้ก็มักจะผ่านไปอย่างรวดเร็วจนเราแทบคว้าไว้ไม่ทัน เพื่อนๆในทีมส่วนใหญ่ก็เดินทางมาคนเดียวเหมือนผม หลายคนมีประสบการณ์การเดินทางไปในสถานที่ต่างๆอยู่มากมาย จึงทำให้การสนทนากับคนที่ชอบเที่ยวเหมือนกัน เต็มไปด้วยเรื่องราวตามภาษานักท่องเที่ยว และนี่คงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมออกเดินทางท่องเที่ยวและได้เพื่อนใหม่กลับไปอยู่เสมอ หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ผมเดินฝ่าความมืดลงมากินมื้อเย็นพร้อมคณะที่ตลาด ซึ่งก็กินจนอิ่มจากความอร่อยและความหิวโหยตลอดทั้งวัน และหลังจากนั้นก็เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวจนเรียบร้อย เพื่อที่จะกลับไปพักผ่อนยามค่ำคืนอันหนาวเย็น ที่ยังไม่รู้ว่าในคืนนี้จะต้องรับมือกับอุณหภูมิกี่องศา ในรุ่งเช้าผมตื่นมาเริ่มวันใหม่กับทิวทัศน์ที่ต้องยอมรับว่ามุลาอิสวยงามจริงๆอย่างที่ใครๆได้กล่าวถึงไว้ ภาพในวิดีโอนี้ผมไม่ได้ปรับสีสันเพิ่มจากสิ่งที่ถูกถ่ายออกมาจากเลนส์กล้องทุกตัว เพื่อที่จะให้เห็นความงามที่เป็นจริงที่สุดดั่งดวงตาที่ผมกำลังจ้องมอง ซึ่งศิลปะจากธรรมชาติก็สวยงามพอ จนไม่อยากจะปรุงแต่งเพิ่มเติมให้เกินจริง ในวันที่ผมมายังยอดเขามุราอิก็เป็นช่วงเวลาเกือบสุดท้ายก่อนที่ชายแดนจะถูกยกเลิกการข้ามแดนมาท่องเที่ยวและแสวงบุญที่ยอดเขา โดยสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติของเมียนมา และเพื่อความปลอดภัยของผู้คนนั่นก็อาจจะต้องรอให้ถึงเวลาที่พื้นที่สงบลงมากกว่านี้ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเราทุกคนคงมีความเห็นตรงกันว่าอยากให้ทุกอย่างคลี่คลายลงเพื่อที่ชุมชนและชาวบ้านจะได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นดังเดิม จบบันทึกการเดินทางคนเดียวของผมอีกครั้ง